สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาลองเกม PC ใหม่นะครับ ที่กำลังเปิดให้ลอง demo บน PC Steam นะครับ กับเกม Heroes of Might and Magic Olden Era นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Tactical RPG นะครับอ่าใครเคยเล่นกันบ้างนะสำหรับเกม Hero นะครับ มันจะเป็นแนวแบบวางแผนนะ ก็จะมีผสมผสานการสร้างเมืองด้วยนะครับธีมก็จะเป็นแฟนตาซียุคกลาง มีพวกเหล่าสัตว์ประหลาด monster มังกรนะ มี angel อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะมีที่เขาให้เล่นนะ มี tutorial นะครับ แล้วก็ Quick Start ซึ่งจะมี Arena Mode Classic Mode แล้วก็ Single Hero นะครับ อ่ะ เราไปลองให้ดูใน Classic Mode แล้วกันนะครับ เผ่าที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะมี Temple นะครับ อันนี้ก็คือแบบเผ่ามนุษย์นั่นแหละนะครับ เป็นพวกเผ่ามนุษย์อ่าแล้วก็มี Angel เป็นตัว top สุดนะ คือมันจะมี tier ของมันนะสำหรับเหล่าทหารสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ อาจจะงงๆเรื่อง tier มันนิดนึงนะครับ Necropolis นี่ก็เป็นพวกผีดูดเลือดนะครับ เป็น Necromancer นะ Necromancer กับดูดเลือดนะครับ แล้วก็ไอเผ่านี้รู้สึกว่าจะเป็นกิ้งก่าหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเผ่านี้ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แล้วก็ dungeon นะครับ dungeon ก็จะมีพวกมังกรพวกฮิโดรานะครับ มิโนทออะไรแบบนี้แหละนะครับอ่ะเราลองเลือกตัวนี้แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฮีโร่นะครับฮีโร่ของเผ่าเราที่เลือกเริ่มต้นได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถซื้อฮีโร่เพิ่มได้นะครับ มันต้องพัฒนาเมืองไปด้วยนะครับ แล้วก็จ้างฮีโร่ใหม่มาด้วยเพื่อจะเดินเก็บทรัพยากรนะครับอ่าเลือกตัวนี้แล้วกันอีสเตอร์ ตรงนี้ก็ปรับความยากได้นะ แต่บอกเลยว่ายิ่งปรับยิ่งยากนะเกมนี้นะครับอันนี้ผมพามาดู gameplay นะ ดูซิว่าภาพจะสวยไหมนะครับ แต่เท่าที่ดูพื้นฐานเนี่ย เบื้องต้น base มันคล้ายๆกับฮีโร่สามนะครับ โอ้ ตรงนี้ตัวอะไรมีเวทด้วย Lethal Battle นะ <laughs> พวกนี้มันจะมี monster อยู่นะ แล้วมันจะบอกนะครับว่าระดับความยากนะครับ เป็นยังไงนะครับ เป็น Lethal นี่คือยากจัดนะ เราอาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับ อ่าเริ่มมาให้เราเข้าไปที่เมืองก่อนนะ โอ้นี่มันฮีโร่สามชัดๆนะแต่ภาพสวยขึ้นแล้วก็ขยับได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกโหมดต่างๆนะ ฟังก์ชันมันนะครับ ซึ่งเมืองเนี่ยเดี๋ยวเรายึดเมืองเพิ่มได้อยู่ดี แล้วก็มันต้องพัฒนาเมืองแล้วก็จ้างทหารนะครับ ก็จะมีสร้างสิ่งปลูกสร้างอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะมีเวลาทางขวาล่างเลยนะ ที่เป็น เอ็ม หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ดี หนึ่ง นะครับ ก็คือเดือนนี้หนึ่งนะ week ที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะไปมีแบบคือไอ้ก่อสร้างเมื่อกี้นี้ที่บอกนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งมันจะสร้างได้ทีหนึ่งอย่างหนึ่งนะ แล้วก็การ Recruit นะครับ Creature ก็คือพวกทหารนั่นแหละ นะครับเนี่ย ถ้าเป็นเผ่ามนุษย์ก็จะมี Angel ใช่ป่ะ ที่เป็น top สุดนะ top tier นะครับ แต่ว่าเราต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างก่อนนะ แล้วมันจะมีอัปเกรดของมันด้วยนะ เป็น Archangel แล้วก็สุดท้ายเป็น Apotheosis นะครับโหอย่างเท่ ดาบมีแสงด้วย Cavalry นี่ก็เป็น Noble Cavalry นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Sun Spear Inquisitor ก็เป็น Mother Superior โอ้ยมันอัพได้สามขั้นเลยเหรออย่างเท่เอ้ยเมื่อก่อนมันเหมือนอัพได้ขั้นเดียวมะ นะ โอเคนะครับ ตรงนี้เราต้องมาสร้างกันก่อนนะ อันดับแรกต้องสร้างแล้วก็หาของนะครับ อืม ผมว่าเราสร้างนี่ก่อน โซล่าเนี่ยนะ อ่าแล้วก็จ้างทหารนะครับ อ่าทหารแล้วก็โยนมา เอ่อ ตรงนี้เราต้องจัด จริงๆเราต้องจัดทัพพวกนี้ด้วยนะ แนะนำว่าควรจะจัดนะครับ ตัวนี้ขอ split มาหนึ่ง <laughs> เทคเทคนิค เทคนิค อ๋อ เดี๋ยวนี้มัน มัน เอ้ย ไม่ต้องกดแบบนั้นนี่หว่า มาตรงนี้หนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่งตัว อันนี้แบบเทคนิคโบราณเลยเนี่ย แยกเป็นตัวตัว เหยื่อฮะ เหยื่อ <laughs> ผมยังไม่ค่อยคุ้นปุ่มนะ คือไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นานแล้วนะครับ เมื่อก่อนชอบเล่นนะ โอเค เราจัดทัพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีอัปเกรด creature นะ แต่ว่าเราต้องอัพพวก สิ่งปลูกสร้างก่อนนะ garrison level สองนะครับ griffin level สองอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจ้างฮีโร่นะ มันจะมีทั้งฮีโร่เผ่าเรานะครับ แล้วก็อีกเผ่าหนึ่งซึ่งทหารเนี่ยมันจำเป็นนะ ถ้ามันตายมันก็คือเราเราหาทหารของสายนี้ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมาใช้ของเผ่าเรา ซึ่ง buff มันจะไม่ตรงกัน นะครับ อ่านี่ก็คือคร่าวๆนะ แล้วมันก็จะมี แลก resource ได้นะครับ พวกซื้อ artifact เสริมพลัง นะ พวกนี้ก็จะเป็น resource นะครับ ในการก่อสร้างนั่นแหละ อ่า เริ่มมาก็คือเราต้อง เก็บเข้าของก่อนนะ นี่เก็บมานะครับ ได้เพชร ได้ทองมา พยายามหา ตัวที่มันพอสู้ไหวนะ พอสู้ไหวนะครับ normal battle อะไรแบบเนี้ย อาจจะพอได้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่า จ้างฮีโร่มาอีกคน สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอเดือนหน้านะ ค่อยมาไอ้นั่น แล้วก็เอาฮีโร่คนนี้เดินมานี่ อ่า จำได้ว่ามันต้องมีการแบบโอนทหาร โอนทหาร <laughs> โอนทหารมารวมกันก่อน นะ อันนี้ สิบห้ามานี่ ทิ้งไว้คนเดียวพอ นั่นแหละ วันนี้เป็นเผ่า เป็นตัว heal อะเอามันก็มี heal เหมือนกัน อันนี้ Basic Logistics นะครับ อันนี้เป็น Basic Nightshade Magic แต่ Magic เรายังไม่มีอ่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็น Cleric ใช่ไหม Spell Power กับ Knowledge เยอะ อันนี้เป็นสายโจม เอาสายโจมเล่นไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวฮีโร่ โอ้ มันมีแบบเป็นรูปด้วยนะ ว่าเป็นแม่มดนะครับ เออ เมื่อก่อนมันเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดแล้ว แต่เราไม่ค่อยได้ซูมมันนะเมื่อก่อน อ่า เดินมาเก็บของแทนนะ เฮ้ย ตรงนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี เหรอ อี เอ็กซ์ พี เราเก็บไว้ดีกว่านะครับ นี่มาเอาไม้นี่ เอาไม้เสร็จปุ๊บก็มาเอาทองตรงนี้ อ่า เปิดแมปไปก่อน เอาเคมิดดัตนะครับ อันนี้เป็นของใช่ไหม เฮ้ย ด้านบนนี่มีเป็นเหมือน เปิด เปิดแมปนะครับ เปิดแมป เออ เปิดแมป วาบมา อ๋อ เอาหมอออกแล้ว โอ้โห ด้านบนนี่ศัตรูอะไรเนี่ย อย่างโหด ตรงนี้ สามถึงห้า เจม ก็มี monster เลทอนอยู่หมดเลย ให้ตายเถอะ เยอะชะมัด ภาพมันสวยขึ้นเยอะเลยนะ ขวาเมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้มีทองอยู่ แต่ แต่เหมือนเราไปไม่ได้ เราต้องอ้อมมาข้างล่างหรือเปล่า เอ้ย มันเดินทะลุได้เนี่ยนี่ไง ใช่ป่ะ มันมีทางทะลุด้วยเหรอ มันมีทางทะลุด้วยเหรอ มาเดินข้างล่างก่อนแล้วกัน อ่ะ ตาเดินหมดนะครับ มันจะมีพลังงานการเดินอยู่นะ มาที่ตัวนี้บ้าง เดี๋ยวเอา อี เอ็กซ์ พี ก่อน นี่ ทอง สองพัน กับ อี เอ็กซ์ พี เอา เอา อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน Basic Insight นะครับ Basic Seek Craft โอ้โห ไม่ดีทั้งนั้นเลย ไม่ดีทั้งนั้นเลย แต่นี้ช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ไวนะ แต่ว่าไอ้ทักษะพวกนี้มัน มันตันอยู่แค่นี้นะครับ มันตันอยู่แค่นี้ อืม หรือต้องอัพของเดิมไปก่อนแล้วมั้ง อ่ะ อัพของเดิมไปก่อน โอ้ มันมีไอ้นี่ด้วย เพิ่มนะครับ Advanced Logistics Secret Passage Strong Mount Terran อันนี้ save save เดินไม่เอา อันนี้มันต้องเป็นสายสเกลอะ เอาเป็น Secret Passage แล้วกัน <laughs> นะจำไม่ได้แล้วว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดศัตรูง่ายๆมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ Easy Battle นะ แล้วก็ไปสอยมันนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ สี่สิบ movement point เอาก่อน แล้วก็ตรงนี้มี อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วนะ เอาเป็นทองบ้างแล้วกัน แล้วก็ไปตีข้างบนนะครับ อ่าสู้นะ มันจะมีระบบการสุ่มไอ้นี่ให้ด้วยนะครับ การสุ่มนี่นะ คือไม่ไม่เรียกการสุ่มเขาเรียกว่า อัตโนมัติใช่ไหม คือเคลียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปกดสู้เองนะครับ แต่ว่าจะกดสู้เองแบบคลาสสิกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ นี่ก็คือแบบนี้ Start Battle Griffon Griffon ลงมาตรงนี้นะเอ้นี่มันเป็นตัวเวทหรือเปล่าวะ เหมือนจะเป็นตัวเวทอ๋อเป็นเป็น melee attack อะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Skeleton Warrior นะครับ ตัวดาบเรา มานี่ก่อน เออ กันไว้ นี่เราเอาพวกดาบหนึ่งมา ดาบหนึ่งมาเกะกะเกะกะไว้ นะ ขวางขวางไว้นะครับ ไอ้นี่ยังเดินช้ากว่าจะถึงอีกนาน ธนูครับ ยิงไป นี่ลดไปสิบสอง อ่ากิฟฟอนนี่รอหลังก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ ให้มันบุกเข้ามาตีนี่มันติด สละชีพไปหนึ่งนะ ทีนี้เราก็กระซวกมันนะครับ เสือบเรียบร้อย เหมือนเดิมครับ แนวป้องกันเรา <laughs> แนวป้องกันหนึ่ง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  นี่เป็นการเล่นแบบให้ประหยัด ทหารช่วงต้นนะ เพราะว่ามันจะตีมาแล้วติดนะครับ อ่ามันก็จะติดแบบนี้นะ เราก็ยิงฟรีนะครับ ยิงฟรีแล้วค่อยๆค่อยๆแบบนั่นก็ได้ จะได้ไม่ต้องเอาพวกตัวตัวหลักเข้าไปนะครับ เพราะมันจะเปลือง กิฟฟอนนี่ มานี่ก่อนก็ได้ ทหารสี่สิบเจ็ดเนอะ เข้าไปกระสู้ก็น่าจะตายนะ จบนะครับเนี่ย อ่ะเราก็เสียทหารแค่สองนะ อ่า สวยงาม โอเค ทีนี้เราก็มา มาจัดทัพทหารเรา มันกดยังไงวะ จัดทัพทหารเรา ผมมาลืมเลยเนี่ย กดที่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เออ นี่ไง แล้วเราก็มา สปลิตมันออกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งตัว นี่ ไป เก็บของต่อนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้ายึดพื้นที่ได้มันจะมีธงของเราขึ้นนะ โอ้ตรงนี้ difficult นะครับ difficult นี่สู้ไม่ไหวนะครับ ตรงนี้มีแร่นี่ ด้านล่างก็เป็น difficult เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้เราขึ้นได้ปะ โอ้ไม่ได้ มันต้องเข้าไปตีก่อน เฮ้ย นี่ไง easy battle เล่นมาเลย อ่ะ เหมือนเดิมนะ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะ สรุปให้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ ไม่เข้าไปตีเองนะ แต่ถ้าเข้าไปตีเองก็ประหยัดกว่านะครับ เพราะบางทีมันก็สุ่มเอาแบบทหารตัวเก่งเราหายเงี้ย เพราะอย่างที่บอกทหารมันมีจำกัดนะ อาทิตย์หนึ่งเราก็ซื้อได้แค่ทีเดียวนะครับ นี่มานี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมานี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาได้เดินอีกตาหนึ่งด้วย เออมาประมาณนี้แล้วกัน พลทหาร หน่วย ล่อเป้า นี่เรียกว่าพลล่อเป้านะครับนี่แบบนี้เราก็ยิงไอ้นี่ไป ตัวไหนมันโหดกว่ากันโจมสามป้องกันห้า หนึ่งถึงสามระยะเดินสี่ ตัวข้างบน ตัวข้างบนอ่อนนี่เล่นตัวล่างก่อนเล่นตัวเก่งมันก่อน เนี่ยมันจะมีบอก tier นะคลิกขวา tier หนึ่งนะครับพวกนี้ tier หนึ่ง อันนี้คือ tier หนึ่งนะ เนี่ยทหารเราคือ tier หนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นกิฟฟอนมัน tier สาม นะ tier สามไอ้นักธนูนี่ tier สองนะครับ นั่นแหละมันจะมี tier ระดับของ creature อยู่นะครับหรือ monster ก็ได้ โอเคกิฟฟอน โหมาไม่ถึงอ่ะมันอ้อมมานี่ก่อน อ่าส่วนตัวนี้ แล้วก็ถอยมาประมาณนี้ พวกหนึ่งหนึ่งนี้ถอยมา เน้นป้องกันนะครับ อันนี้มันอยู่ที่สไตล์การเล่นแต่ละคนด้วยนะแล้วก็แต่ละเผ่านะครับตามความถนัดนะ มาจัดได้อิสระนะครับโอ้ยมันพ้นพ้นข้ามมาได้ด้วยเหรอ โอ้มันร้าย นี่ธนูสอยมันนะ ยังไม่ตายด้วย โอ้โจมตีไกลนะ มากระซวกนะครับ ปื้อ นี่เข้าไป ทิ่มเลยดีมั้ยเนี่ย โอ้แต่อย่างนี้ก็เสียทหารเยอะเหมือนกันนะ แต่ดูแล้วเราเหมือนจะถอยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเข้ามาแล้วไม่งั้นมันจะพ่นใส่ตัวธนูเรา เอื้อลดไปสี่เนี่ย ตายเยอะกว่าที่คิด นี่มาขวางไว้ ขวางไว้ กองกองไว้ ธนูยิงมัน เออ จบนะ มันจะตายเยอะกว่าที่เมื่อกี้อีกนะเนี่ย มันแล้วแต่จังหวะนะครับ โอเค อันนี้เป็น แมนชั่น ถ้าเข้าไปตี ก็อาจจะได้ artifact อาจจะได้ของนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย หัว บวก knowledge หนึ่ง แต่อันนี้มันเป็นสาย สายอัศวินนะดิ มา split นี้ออกก่อน โอเค โอ้ตรงนี้ก็ต้องตีเหมือนกัน Difficult Battle อยากมาเก็บทองตรงนี้ อ่า ได้อยู่นะ โอ้ มีแมปข้างๆออกไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ turn หมดแล้วนะ ฮีโร่สองตัวนะครับ อ่า เราก็ต้องกด pass turn นะครับ อ่า ขึ้นวันใหม่ แล้วก็เอาฮีโร่ที่เรามีเนี่ยไปเดินเก็บของต่อนะครับ เนี่ยมันต้องแบบค่อยๆ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ ด้านบนนี้อย่างโหดเลยวะ เมื่อกี้ลืมเก็บตรงนี้ดิ โอ้ แล้วมันมีของอีกเยอะ เอ้ย รูนี้มาได้จริงด้วย มาก่อนแล้วกัน <laughs> มาทะลุยอดเขา เอ้ย ซอกเขามาเลย โอ้ด้านนี้นี่ monster โอ้ย อะไรเนี่ย ห้ากะโหลก อย่างโหด อันนี้มีเสริมพลังป้องกันให้ฮีโร่หนึ่งด้วยว่ะ ผมก็ลังเลว่าจะมาด้านนี้หรือจะไปเอาของด้านบนนี้ดี เพราะด้านบนนี้มันก็น่าสนใจ ไปก่อนเลย ไปเอาก่อนแล้วกัน เอาไม่ถึง เอาทองตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ กลับมาที่ตัวหลักนะครับ นี่เป็น Difficult เนี่ย นี่ไง Easy Battle ตบมัน โอ้ กิฟฟอนลดนะ ไม่เอาอย่างนี้สู้เองนะครับ แรกๆมันยังไม่ค่อยมีทหาร แล้วก็ยังไม่มีพวกเวทนะครับ ไม่งั้นมันจะยิ่งเล่นเล่นยากขึ้นนะ หรือว่าสามารถใช้แท็กติกได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ยังมีน้อยว่าง่ายๆ เดินได้อีกตา อยู่นี่พอ เก็บตัวล่างก่อน ลดไปนิดเดียวเอง รอบนี้เราเสียทหารแน่เลยวะ ถอยมาก่อนกิฟฟอน อืมนันตีเข้านี่ไม่ถึงมา ถอยมาก่อน อ่า ตรงนี้เราจะเอาพวกทหารหนึ่งนี่ไปล่อไว้ก่อนนะ กระจายกระจายไว้นะครับ นี่ก็ขยันเดินเพิ่มจ้ะ โอ้ยมันไม่ยอมมา มาพ่นใส่ตัวนี้แทน เอาธนูยิงมาเลย เข้ามาแล้วนี่ ไอตัวนี้ยังไง เออ มาตีนี้ไว้ก่อน อย่างน้อยก็ยังมีตัวหลงกลแล้ววะ กิฟฟอน กระซวกมัน เอื้อโดนแทงกลับ ตัวดาบเรา อ่ะ กันไว้ก่อนนะ นี่ก็เรามาขวางนะครับ ขวางทางไว้ แล้วก็ธนูยิงไป โอ้ มันยังข้ามมายิงใส่กิฟฟอนเราได้ แต่ยังไม่ตายเว้ย อันนี้ถ้าเราไปกระซวกมัน มันจะนั่น เดี๋ยวมันจะสวน เดี๋ยวกิฟฟอนตาย นี่เอาดาบนี่แหละ ดาบหาง่าย เอื้อ ไม่ตาย ล้อมครับ ปิดล้อม กลยุทธ์ปิดล้อม นี่ยิงครับ เรียบร้อย อ่า ชนะนะครับ ก็มันจะเป็นเกมที่แบบเล่นมันเพลินนะ แล้วก็จริงๆมันสามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ อ่าโอเค ก็คลิปนี้นะ เราพามาดูเกม Hero นะครับ of Might and Magic Olden Era ไว้ประมาณนี้แล้วกัน หากใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน พี ซี Steam เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ